ประสบการณ์สำคัญประจำหน่วย นกน้อย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับเรื่องราวโดยทั่วๆไปของนกน้อยน่ารัก เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ น้องๆครับ นกเป็นสัตว์สองเท้า มีปีก มีขนปกคลุมทั้งตัว น้องๆครับ นกมีหลายชนิด นกแต่ละชนิดก็มีลักษณะแตกต่างกัน มีสีขนแตกต่างกัน มีขนาดตัวแตกต่างกัน บางชนิดตัวเล็ก บางชนิดตัวใหญ่ ซึ่งนกจะมีสีหรือขนาดตัวเป็นอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของนกนะครับ น้องๆครับ นกส่วนมากจะมีปีกบินไปมาไหนก็ได้ แต่ก็มีนกบางชนิดมีปีกแต่ก็บินไม่ได้ เพราะมีขนาดตัวใหญ่มาก เช่น นกกระจอกเทศ น้องๆครับ น้องๆทราบหรือไม่ว่า เป็ดและไก่ก็เป็นนกชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่เนื่องด้วยสัตว์สองชนิดนี้ มนุษย์ได้นำมาเลี้ยงจนเชื่องเป็นเวลานาน จนปัจจุบันทั้งเป็ดและไก่แทบจะบินไม่ได้เลย หรือไปได้ก็ระยะสั้นๆใกล้ๆเท่านั้นนะครับ น้องๆรู้ไหมครับ นกจะออกลูกเป็นไข่ก่อน แล้วจะฟักกลายเป็นตัว นกตัวอ่อนที่ออกจากไข่ระยะแรก ต้องอาศัยพ่อนก แม่นกช่วยเลี้ยงดูระยะหนึ่ง จึงจะสามารถแยกจากพ่อแม่ไปเริ่มต้นชีวิตของตัวเองได้นะครับ น้องๆครับ ตามที่พี่กล่าวมาแล้วว่า นกส่วนมากมีขนสีสันสวยงามต่างกันไป แต่มีนกชนิดหนึ่ง ตัวโตมาก และมีสีขนที่สดใสสวยงามมากคือ นกยูงมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างนี้นะครับ นกบางชนิดก็ร้องเพลงได้ไพเราะมาก เช่น นกกางเขน น้องๆครับ นกกางเขนเป็นสัตว์ป่าสงวน จึงได้รับการคุ้มครอง และห้ามไม่ให้ใครนำนกกางเขนมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเด็ดขาด นกกางเขนมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างนี้นะครับ นกบางชนิดใกล้จะสูญพันธุ์ มักอาศัยอยู่ตามโพรงไม้ในป่าลึกบนภูเขา เช่น นกเงือก น้องๆครับ นกเงือกเป็นสัตว์ป่าสงวน ห้ามไม่ให้ใครนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเช่นเดียวกับนกกางเขน นกเงือกมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างนี้นะครับ นกบางชนิดออกหากินอาหารในเวลากลางคืน มีดวงตากลมโตมาก เช่น นกฮูก มีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างนี้นะครับ น้องๆครับ นกเกือบทุกชนิดมีประโยชน์ต่อมนุษย์ เพราะนกส่วนใหญ่นั้นกินแมลงและกินตัวหนอนเป็นอาหาร ตัวหนอน ตัวแมลงเหล่านี้จะทำลายพืชผักผลไม้ ธัญญาหาร และต้นไม้ต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารและสิ่งที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ทั้งหมด นอกจากนั้นขนนกก็ยังช่วยให้โลกมีสีสันสวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้น นกมักจะมีขนสีแตกต่างกันไปตามชนิด บ้างก็งดงาม สวยสดบาดตา บ้างก็สีมัวมัวเพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาติ เป็นวิธีป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากศัตรูตามธรรมชาติได้ น้องๆครับ นกมีประโยชน์กับโลกของเรามาก ดังนั้นเราจึงไม่ควรทำลาย ยิงนกเล่น หรือนำนกที่ใกล้สูญพันธุ์มาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ